สวัสดีครับ DJ ปาล์มครับ 104.5 FAT Redio นะครับ คือจริงๆ เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้เป็นแฟนของ Michael Jackson เท่าไหร่ครับก็คือเขาดังมากอ่ะ แต่คือผมก็ฟังเพลงบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ฮิตฮิตดังๆ เป็นเพลงที่สื่อทั่วไปเปิด หรือว่าที่เพื่อนๆเปิด แต่ว่ามันจะมี วันหนึ่งครับ น่าจะเป็นปีประมาณปี 39ที่ไมเคิลมาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองทอง แล้วบังเอิญว่าวันนั้นคือตอนนั้นผมเข้าเรียนมหาลัยปีหนึ่งแล้วก็เดินเดินอยู่ในคณะเนี้ยเดินอยู่แถวมหาลัยเงี้ยที่รังสิต <coughs> ที่ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็มีรถตู้คันหนึ่ง วิ่งมาแล้วก็จอด แล้วประตูรถตู้ก็เปิดออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเพื่อนอยู่ในนั้นเต็มเลยบอกเฮ้ยไปดูคอนเสิร์ตไมเคิลกันบอกอ่ะเราก็เฮ้ยจริงเหรอวะคือตอนนั้นก็ใส่เสื้อมีเสียง ใส่เสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงยีนตัดขาขาสั้นรองเท้าแตะแบบน้องคีบเลยนะ แล้วก็มีตังค์อยู่ในกระเป๋าไม่กี่บาทอะไรเงี้ย ก็กระโดดขึ้นไปโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไร ปรากฏว่า คือว่าบริษัทน่าจะเป็น BC t e l o อะครับเขามาหาเด็กมหาลัยเนี่ย ไปช่วยขายของในคอนเสิร์ตไมเคิลแล้วก็พอดีแบบว่าเพื่อนกลุ่มนี้มันไปพอดีแล้วมันก็เลยเอาผมไปด้วย ก็เออเออไปถึงปุ๊บก็เขาก็ brief เขาก็แบบแจกเหมือนเป็นผ้ากันเปื้อนเงี้ย แล้วก็ เอาคือเป็นผ้ากันเปื้อนมีกระเป๋าอะให้เราแบบเก็บเศษตังค์อะไรอย่างเงี้ย เก็บเงินเอาไว้ในนั้น แล้วก็แบบมีพวกเป็นอะไรอะพวก glow in the dark อะไร stick ต่างๆ มีพัดลมขาย เราก็ไปขายครับเดินขายแบบพอมีคนเข้ามาในงานก็เริ่มเดินขายอะไรเงี้ยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่ม พอไมเคิลออกมาปุ๊บ ทิ้งของหมดเลยครับ ทิ้งของวางไว้ที่พื้นแล้ววิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปข้างหน้าแล้วแบบคือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยรู้ว่าเฮ้ย Michael Jackson นี่แบบสุดยอดจริงๆว่ะเพราะว่าเราไปอยู่ข้างหน้าเลยอะแบบโดนเอฟเฟกต์แบบหน้านี่คือร้อนนะครับแล้วคือแบบเขาเก่งมาก คือจากที่ไม่เคยรู้สึกว่า คนคนนี้คือเราควรจะชอบอะฮะคือรู้สึกว่าเออเขาก็ดังดีนะ จนวันนั้นนี่คือก็ติดตามมาโดยตลอด อาจจะช้าไปหน่อยนะ <laughs> ปี39แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบสุดยอด คือนี่แหละคือเทพเจ้าแห่งการเป็นแบบศิลปินและการ entertain คนจริงๆนะครับ คือ ไม่ว่าหน้าตาเขาจะแบบแปลกขนาดไหนหรือเรื่องส่วนตัวเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่ามันทำให้เราณวันนั้นมันทำให้เรามองข้ามทุกสิ่งอย่างไปหมดเลย แล้วก็รู้เลยว่าในพวก VTR ต่างๆ ที่ผู้หญิงยืนร้องไห้น้ำตาไหลกันหน้าเวที แล้วแบบเป็นลม แล้วเราก็ถอดเสื้อ <laughs> เพราะมันร้อนมาก คือผมก็แบบถอดเสื้อแล้วผู้ชายแบบคนแถวนั้นถอดเสื้อหมดเลย รู้สึกว่าข้างหลังจะเป็นนักการเมืองนะ แบบนั่งแถวหน้า แต่คือแบบระหว่างแถวหน้า กับเวทีคือมันก็จะมีที่ให้ยืนใช่ไหมครับ ก็ยืนยืนกันอะไรเงี้ย มีกล้องมาแล้วก็ อะไรเงี้ย สรุปก็คือวันนั้น <coughs> ได้ตังค์ด้วยเพราะว่าเราไปขายของใช่ไหมคือเขาก็ให้เงินเราเป็นค่าจ้าง แล้วแถมได้ดูฟรีอีกต่างหากครับ ก็เลยรู้สึกเป็นวันวันหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับกับ Michael Jackson ดูฟรี
ค่ะก็ถ้าให้พูดถึง Michael Jackson นะคะ ก็เป็นศิลปินใน ดวงใจของใครๆหลาย ๆ คนเลย แล้วก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีก้อยรวมอยู่ด้วยนะคะ จำความได้เนี่ยก้อยเริ่มฟัง Michael Jackson ตอนก้อยแบบอายุประมาณ 10 ขวบ 11 12 ขวบประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราเริ่มต้นแบบหัดฟังเพลงภาษาอังกฤษเป็นเพลงฝรั่ง แล้วก็เราก็เริ่มต้นรู้จัก Michael Jackson มาจากตอนนั้น ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเข้ามาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยด้วย เราก็จะเห็นได้จากแนวดนตรีของเขาคือเพลงป๊อปที่แบบฟังง่ายแล้วสนุก แล้วก็สิ่งที่เป็นเหมือนจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของสไตล์การแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือว่าแจ็คเก็ตทรง military แบบมีเลื่อมมีปักเลื่อมมีอะไรอย่างเงี้ยคือแฟชั่นของ Michael Jackson เนี่ยเป็นอะไรที่จะติดตาคนดูได้มาก หมวกทรงก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนอะคือเป็นหมวกที่คนจะเอาไปเรียกมากที่สุดว่าเนี่ยหมวก Michael Jackson แจ็คเก็ตแบบ Michael Jackson คือกลายชื่อของ Michael Jackson เนี่ยเหมือนกลายเป็นคำในการเรียกสไตล์แฟชั่นไปแล้วด้วยซ้ำไปในยุคนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ การ entertainer บนเวที ก็เชื่อว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เคยพบศิลปินคนไหนที่สามารถที่จะ ทำให้คนเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นคนแบบ คลั่งได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะคือ Michael Jackson เขามีพลังในการเอาคนดูอยู่ แล้วก็ เรื่องเต้นซึ่งกลายมาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักแสดงสำหรับศิลปินที่แบบ เอาท่าเต้นหรือว่าเอากิมมิคของ Michael Jackson เนี่ยไปเป็นแบบอย่างในการให้เขาได้แบบสร้างท่าเต้นใหม่ๆต่อไปอะไรเงี้ย เราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่เต้นแข็งแรงมาก แล้วมีความ ฟิตในเรื่องของการ on stage อยู่ตลอดเวลา คือเวลาเล่นคอนเสิร์ตทีเนี่ยเขาเล่นนานประมาณ2-3ชั่วโมง แต่เรากลับรู้สึกว่าเขาไม่เหนื่อยเลย แล้วเขามีพลังที่จะทำให้ คนดูแบบอยู่กับเขาได้เสมอ
ถ้าเกิดว่าไมเคิลอยู่ที่ใดก็ตามเนี่ยแล้วเขาได้ยินสิ่งที่เราคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยครับก็มีอะไรฝากถึงเขาครับ
ก็ คงบอกไมเคิลว่าหลับให้สบายนะ คือ เขาอาจจะจดจำโลก จดจำคนณเวลาที่เขาอยู่ตรงนั้นมันอาจจะมีทั้ง เรื่องดีและเรื่องไม่ดี แต่อยากให้รู้ว่าหลังจากที่เขาไม่อยู่ตรงนี้โลกจดจำเขาในฐานะผู้ให้ในฐานะ เป็นราชาเพลงป๊อปซึ่งตั้งแต่ไม่มีเขาอยู่อ่ะก้อยไม่เคยได้ยินเรื่องที่ไม่ดีของเขามาอีกเลย คือข่าวอะไรที่เป็นเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาอ่ะคนพร้อมที่จะลืมมันไปและให้อภัยมันไป แต่สิ่งที่โลกจะจำไว้ก็คือความเป็นราชาเพลงป๊อปคุณงามความดีของเขาที่ได้สร้างไว้ให้กับโลกให้กับสังคมรวมไปถึงเพลงเพราะๆหลาย ๆ เพลงที่คนยังเอามา cover แล้ว cover อีก cover แล้ว cover อีก หรืออัลบั้มของเขาที่ไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนคนก็ กลับไปดาวน์โหลด กลับไปซื้อกลับไปหาจนกลายเป็นอัลบั้มที่แบบโห คนแบบมีเป็นล้านๆก๊อปปี้ในโลกใบนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือ ยังไงก็เขาคงมีความสุขแล้วก็ว่าตอนนี้